กล้วยหนึ่งกอเขาจะไว้เพียงสามต้นนะครับ เพื่อจะให้ผลผลิตของเขาออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ผลผลิตของเขาจะออกมาต่อเนื่องนะครับ ผม มาชมด้านนี้เลยครับ นี่คือกล้วยต้นแม่นะครับเนาะกล้วยต้นแม่แท่งปีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เพราะกล้วยต้นนี้อีกสามเดือนนะครับสามเดือนนะครับ จะพร้อมตัดนะครับเนาะ กล้วยต้นนี้จะเติบโตใหญ่แข็งแรงนะครับ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาพร้อมที่จะแท่งปีมาทดแทนนะครับเนาะ เราก็จะเว้นระยะห่างอีกสามเดือนนะครับสามเดือนเพื่อจะให้ต้นนี้นะครับล่อนะครับ เป็นวัฏจักรหมุนเวียนแบบนี้นะครับเนาะเขาจะมีกล้วยนะครับกินอยู่ตลอดปีนะครับเนาะชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สองชุดที่สามนะครับ ถ้าหากกล้วยเฮานะครับต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะครับเนาะเราสามารถนะครับ ไว้นะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ พร้อมกันได้สองสองต้นนะครับเนาะ เบิ่งเลยครับผลผลิตข้างบน ปีใหญ่เบ้อเร่อเทอแบบนี้นะครับ ผมอ่านี่คือกล้วยในฤดูแล้งนะครับเนาะถ้าเป็นกล้วยในฤดูฝนจะขนาดไหนนะครับเนาะ พอดีนะครับ ตัวนี้แท่งปีออกมาครับ ออกหมากมาเรียบร้อยนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ จะแท่งปีมาทดแท่งแล้วนะครับเนาะจะเป็นหมุนเวียนแบบนี้เลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะจบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนปลูกกล้วยนะครับเนาะสอนปลูกกล้วยนาแล้งนะครับเฮ็ดจังไดให้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ